สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพรีเมียร์ลีกรายวันวันนี้มาดูเกมวันอาทิตย์นะครับ2คู่ด้วยกันครับเกมแรกนะนอริชเปิดบ้านเจอกับลีดนะครับ นอริชเป็นทีมบ๊วยของตารางครับพวกเขายังไม่ชนะใครเลยครับเกมนี้เริ่มต้นได้ดีนะครับครึ่งแรกนะเป็นเกมของนอริชซะส่วนใหญ่เลยครับมีโอกาสจะ ทำประตูหลายต่อหลายครั้งแต่จังหวะมันไม่ได้นะครับความเฉียบคมในแดนหน้าแหมติโมปุกกี้กลับมาพรีเมียร์ลีกคราวนี้ก็ยังไม่เปรี้ยงป้างเหมือนคราวที่แล้ว เมื่อครึ่งแรกไม่ได้ครับครึ่งหลังเป็นเกมของลีดเลยครับแล้วลีดได้ประตูขึ้นนำจากความยอดเยี่ยมของราฟินญานี่แหละครับ โอ้นี่เป็นปีกชาวบราซิลที่ผลงานกำลังยอดเยี่ยมเลยครับ จังหวะของเดวิดเจมส์ที่ให้ไปครับแล้วดูราฟินญาครับดึงหนีจนมีช่องยิงจนได้นะครับโอ้โห อาจจะดูเห็นแก่ตัวไปหน่อยแต่ว่าพอเป็นประตูคนก็ลืมทุกอย่างครับพอเป็นประตูทุกอย่างความสำเร็จมันเห็นนะครับ เป็นอีกครั้งที่ราฟินญาทำประตูให้กับลีดได้ครับลีดขึ้นนำ 1-0 ครับแต่ว่า นอริชก็มาตีเสมอได้สำเร็จนะครับจังหวะลูกโหม่งครับ ทำประตูตีเสมอได้สำเร็จครับนอริชครับแอนดิวส์โอโมบามีเดเล่ครับโหม่งตีเสมอได้สำเร็จ แต่เกมรับของนอริชก็ยังเป็นปัญหาแล้วมาโดนโรดิโก้ครับ ยิงประตูชัยให้กับลีดเอาชนะในเกมนี้ไปได้2-1 ทีมครูครับ จังหวะน่าจะเซฟได้นะครับเอาว่ากันตรงๆดูจังหวะลูกยิงนี้ครับ ล้มตัวช้าไป จากนั้นเกมคู่ดึกครับไปดูเกมระหว่างเวสต์แฮมครับบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าโอ้ แล้วเป็นเวสต์แฮมที่ขึ้นนำก่อน 1-0 นะครับ จังหวะลากตัดจากขวาเข้ามายิงด้วยซ้ายสวยงามเลยครับ 1-0 ขึ้นนำเร็วเลยครับ ทีมเยือนเวสต์แฮม แต่ว่าเจ้าบ้านครับแอสตันวิลล่าก็มาตีเสมอได้จากโอลิวัตกินครับ ตามตีเสมอได้สำเร็จครับเป็น1-1 ประกบกันไม่ดีครับ หลุดตัวแรกมาแล้วยังโดนตัว2ลงโทษอีกครับเกมรับของเวสต์แฮมก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับเกมนี้ แต่ว่าลูกยิงไกลของดิแคนไรท์ครับลูกนี้โอ้โหเล่นทางครับไม่ได้แรงมากแต่ทางแบบคมกริบเลยครับ ขึ้นนำอีกครั้ง2-1ครับดูจังหวะที่ไหลมาน้ำหนักลูกยิงเนี่ยมันไม่แรงมากแต่มันโอ้โหคมกริบเลยครับและดูจังหวะนี้ครับนี่เป็นจุดเปลี่ยนของเกมครับเนี่ยจังหวะที่วิลล่าตัดฟาวล์ลูกนี้ครับผู้ตัดสินต้องเช็ค VAR ถึง2จุดด้วยกันนะครับ ตอนแรกนี่ให้ใบเหลืองกับคอนซ่าไปก่อนนะครับนี่ครับใบเหลืองกับคอนซ่าแล้วก็มาเช็คจุดแรกครับ จุดที่คอนนี่เฮาส์ฟาวเนี่ยว่าจะเป็นฟาวรุนแรงหรือเปล่าพอจะให้ใบแดงหรือเปล่านะครับนี่เป็นจุดแรกที่เช็คแต่จุดนี้ผ่านไปครับจุดนี้ไม่มีอะไรแต่นี่แหละครับจุดนี้ครับเอมิลคอนซ่าถูกเช็คว่าเหมือนกับเป็นตัวสุดท้ายแล้วผู้ตัดสินยกเลิกใบเหลืองเลยครับแล้วก็ให้เป็นใบแดงครับเพราะว่ามองว่าเป็นตัวสุดท้ายแล้วก็ตัดเกม เป็นจุดเปลี่ยนของเกมเลยนะครับ แล้วก็กลายเป็นว่าหลังจากนั้นก็เป็นเกมของเวสต์แฮมครับมีสกอร์นำอยู่ 2-1 แล้วตัวผู้เล่นมากกว่าก็มาได้ประตูที่ 3 ครับ เรียบร้อยครับ 3-0 บาโบฟอร์นาวครับ จังหวะตะลุยมาของจอร์ดบอเวนยิงติดเซฟก่อนครับ แต่ฟอร์นาวยังเร็วพอที่จะซ้ำ แล้วก็มาอีกครับประตูที่ 4 คราวนี้เป็นจาร์ลอตโบเวนเองครับ ยิงประตู ตอกย้ำเลยครับ ปิดฝาโลงไป 4-1 เป็นเกมวันอาทิตย์ที่เจ้าบ้านพังหมดเลยครับ แพ้รวดทั้ง 2 ทีมนะครับ ทีมไหนเป็นเจ้าบ้าน ทีมเยือนบุกมาเอาชนะได้หมด ไปดูตารางคะแนนนะครับ อันดับที่ 1 เป็นทางด้านของเชลซีครับ 10 คะแนน 10 นัดครับ 25 คะแนน ตามมาด้วยลิเวอร์พูลครับ 10 นัดเท่ากันนะครับ ยังไม่แพ้ใครแต่ว่า หลุดเสมอซะ4ครับ 22 คะแนน ตามมาด้วยแมนซิตี้ครับ เวสต์แฮม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็อาร์เซนอลนะครับ อันดับที่ 7นะเป็นทางด้านของไบรตันครับ ส่วนทางด้านของอันดับที่ 8 ไล่ลงมาครับ ก็เป็นทางด้านของ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ ตามด้วยเอฟเวอร์ตัน แล้วก็เลสเตอร์นี่เป็นครึ่งบนของตารางนะครับ ครึ่งแรกของตารางก็มีวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ครับเบรนท์ฟอร์ด ส่วนลีดที่ได้ชัยชนะมาก็ขยับขึ้นมาอยู่อันดับ 17 นะครับ ท้ายตารางก็มีเบิร์นลีย์นิวคาสเซิลและก็นอริชซิตี้ นี่เป็นพรีเมียร์ลีกรายวันประจำวันนี้นะครับ สรุปเกมประจำวันอาทิตย์นะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยกับ Sport Bar และก็โปรโมชั่นดีๆจาก True Vision นะครับ ก็ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ เพียง 299 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ กลับมาติดตามพรีเมียร์ลีกรายวันนะครับ สรุปข่าวผลการแข่งขัน แล้วก็ ลูกยิงที่น่าสนใจประจำวันได้ครับทาง Sport Bar ครับ ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID